สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ ในตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของผลกระทบ จากการโคจรย้ายราศีของดาว พฤหัสบดีที่ ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับก็เชิญติดตามกันได้เลยนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านก็มีพระอาทิตย์เป็นดาวตนุลักษ์หรือกล่าวได้ว่ามีพระอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวของท่านนั่นเอง พระอาทิตย์จัดว่าเป็นดาวพระเคราะห์ที่มีความสำคัญมาก ถือว่าเป็นหนึ่งในดาวตรีเทพที่สำคัญร่วมกับพระจันทร์และดาวพฤหัสบดี ดังนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์หากท่านทราบตำแหน่งหรือมาตรฐานของพระอาทิตย์ในพื้นดวงเดิมของท่าน ว่าได้มาตรฐานที่เข้มแข็งหรือเป็นมาตรฐานที่เสื่อมอย่างไร ท่านก็พอจะทราบครรลองชีวิตของท่านได้โดยไม่ยากนัก ชาวลัคนาราศีสิงห์ ถ้าท่านทราบมาตรฐาน ของพระอาทิตย์ในดวงเดิมของท่านแล้ว สิ่งที่ท่านต้องทำความเข้าใจกับดาวประจำตัวของท่านคือพระอาทิตย์นั้น ไม่ว่าจะอยู่ในมาตรฐานอะไรในพื้นดวงเดิมก็ตาม พระอาทิตย์ก็จะแสดงความเป็นผู้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ยิ่งถ้าได้มาตรฐานที่ดีเช่นสถิตราศีเมษที่ได้มาตรฐานอุดก็จะถือในเกียรติยศศักดิ์ศรี มากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเจ้าชะตากลับทำให้ความมีเกียรติมีศักดิ์ศรีของพระอาทิตย์ หม่นมัวลง ก็จะทำให้พระอาทิตย์ในดวงชะตาของท่าน ที่เคยส่งผลที่เป็นคุณกับเจ้าชะตามาตลอดนั้น ลดทอนคุณภาพลงไปจนไม่สามารถส่งกระแสที่เป็นคุณให้กับเจ้าชะตาได้อีก ตัวการสำคัญที่มักจะทำให้พระอาทิตย์ในดวงชะตาของท่านหม่นมัวลงไป จนถึงกับมืดมิดได้ก็คือราหูเป็นตัวหลัก เมื่อถึงเวลาที่พระจันทร์โคจรมาทำหน้าที่เป็นตัวจุดชนวนระเบิดเมื่อไหร่ พระอาทิตย์ที่เคยส่องแสงสว่างไสวก็จะมืดดับลงทันที นั่นคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า สุริยุปราคาหรือสุริยคราสนั่นเอง โบราณอาจารย์ท่านเปรียบเปรยดวงชะตาเช่นนี้ว่าเปรียบเสมือนผู้ที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรีแต่กลับไปคบหาสมาคมกับ คนไม่ดีคนชั่วหรือคนพาล จึงทำให้พระอาทิตย์อับแสงลงดังเช่นเจ้าชะตาที่สูญสิ้นเกียรติยศศักดิ์ศรีนั่นเอง ในทางโหราศาสตร์ก็จะกำหนดให้แต่ละราศีแบ่งออกเป็นเก้าส่วนซึ่งเรียกว่านวาง โบราณอาจารย์ท่านได้กำหนดให้นวางสามนวางนะครับเป็นหนึ่งตรียาง แต่ละราศีจึงประกอบไปด้วยสามตรียาง ชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เกิดในนวางตรียางที่แตกต่างกัน ท่านก็จะมีครรลองชีวิตที่แตกต่างกันไป โดยเฉพาะหากเจ้าชะตาเกิดในตรียางพิษ ซึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ตรียางพิษก็จะตกอยู่ในตรียางที่สอง หรือทางโหราศาสตร์เรียกว่าทุติยตรียางนั่นเอง เป็นตรียางที่ต้องพิษครุฑ ถ้าลัคนาของท่านเข้าไปสถิตอยู่หรือมีดาวพระเคราะห์ใดๆนะครับเข้าไปสถิตในตรียางพิษ รวมไปถึงท่านที่มีลัคนาสถิตราศีอื่นๆด้วยนะครับ โบราณอาจารย์ท่านก็เปรียบเทียบ ลัคนาหรือดาวพระเคราะห์ที่เข้าไปสถิต หรือโคจรในตรียางพิษต่างๆนี้ว่า เหมือนกับตกลงไปในหลุมปฏิกูลที่สกปรกโสโครกทำให้สิ่งที่ตกลงไปนั้น ย่อมแปดเปื้อนไปด้วยเช่นกัน สำหรับตรียางพิษคุดในทุติย ตรียางของ ราศีสิงห์นั้นก็เป็นตรียางพิษที่ส่งผล ถึงลัคนาหรือดาวพระเคราะห์ใดๆที่โคจรเข้ามาในตรียางนี้ ส่วนพิษที่จะเกิดจากตรียางพิษคุดนี้จะส่งผลอย่างไร ในตำราโหราศาสตร์ท่านได้กล่าวไว้ว่าพิษคุดจะส่งผลเป็นพิษร้ายที่เกิดจากเบื้องสูงหรือเบื้องบนเช่น การถูกผู้บังคับบัญชาถูกหัวหน้างาน ว่ากล่าวตักเตือนตำหนิลงโทษ หรือ ถึงขั้นลดขั้นลดตำแหน่ง หรือถูกกลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายสีโดยเกิดจากผู้บังคับบัญชาผู้ใหญ่หัวหน้างานนั่นเอง จะเห็นว่าถึงแม้ว่าท่านจะมีลัคนาสถิตราศีสิงห์เหมือนกันแต่ละท่านก็จะมีครรลองชีวิตที่แตกต่างกันไป ยิ่งถ้าพิจารณาถึงดาวตนุลักษ์และดาวพระเคราะห์อื่นๆในพื้นดวงเดิมของท่าน ที่ไปสถิตในราศีต่างๆ ก็จะยิ่งทำให้เห็นชัดว่า ครรลองชีวิตของคนในลัคนาราศีเดียวกันนั้นก็จะแตกต่างกันออกไปหลากหลายรูปแบบ เมื่อท่านได้รับฟังคำพยากรณ์ใดๆที่ไม่ใช่คำพยากรณ์ส่วนตัวของท่าน ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเป็นภาพรวมกว้างๆของลัคนาราศีท่านเท่านั้น ท่านสามารถนำไปเป็นแนวทางปฏิบัติในแต่ละเรื่อง แบบกว้างๆได้แต่ถ้าท่านต้องการรู้รายละเอียดโดยส่วนตัวมากขึ้นท่านก็ต้องควรตรวจดวงชะตาเฉพาะของตัวท่านเอง ดาวพฤหัสบดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ในพื้นดวงเดิม ก็จะทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนภพปุตตะและภพมรณะ หลังจากวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพฤหัสบดีจะโคจรออกจากราศีมีนภพมรณะเข้าสู่ราศีเมษ ได้มาตรฐานราชาโชคในภพสุภะ แล้วสถิตอยู่ที่ราศีเมษนะครับเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งปี ในขณะที่ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศี ก็มีดาวพระเคราะห์อื่นๆสถิตอยู่ในตำแหน่งที่น่าสนใจด้วยเช่นกัน อย่างเช่นที่ราศีเมษซึ่งเป็นภพสุภะของท่านก็จะมีราหูเจ้าเรือน ปัตตนิไปสถิตรออยู่แล้วนะครับ ซึ่งโคจรก็ไปสถิตรออยู่ตั้งแต่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า แล้วสถิตที่ราศีเมษจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวเสาร์เจ้าเรือนภพอริของท่านก็โคจรมาสถิตที่ราศีกุมภพปัตตนิตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ส่วนดาวมฤตยูโคจรเข้าสถิตที่ราศีพฤษภภพกัมมะของท่านมาตั้งแต่วันที่แปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับ เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ราศีเมษได้มาตรฐานราชาโชคในภพที่เก้าคือภพสุภะของชาวลัคนาราศีสิงห์ ตำราโหราศาสตร์ไทยท่านเรียกดวงชะตาที่มีดาวพฤหัสบดีในภพที่เก้าคือภพสุภะนี้ว่า เป็นดวงชะตาได้ธนูเกณฑ์ไม่ว่าจะเป็นราศีใดก็ตาม แต่ตามตำราก็ให้น้ำหนักนะครับ กล่าวเอาไว้ว่ามีอยู่สองราศีที่ดวงชะตาธนูเกณฑ์ จะส่งผลที่เป็นคุณให้กับเจ้าชะตาสูงกว่าธนูเกณฑ์ในราศีอื่นๆนะครับ ราศีแรกที่เป็นภพที่เก้า เป็นธนูเกณฑ์และส่งผลดีมากนะครับก็คือราศีธนูที่ดาวพฤหัสบดีได้มาตรฐานเกษตราธิบดี และราศีที่สองก็คือที่ราศีกรกฎ เมื่อเป็นภพที่เก้าภพสุภะนะครับเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ดาวพฤหัสบดีก็ได้มาตรฐานเป็นอุดนั่นเอง ดวงชะตาใดเมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรมาเข้าเรือนภพที่เก้าภพสุภะนี้ โบราณอาจารย์ท่านว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะศึกษาหาความรู้ด้านใดๆก็แตกฉาน มีโอกาสจะได้รับเกียรติยศชื่อเสียงที่สูงมากจะได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้เจ้าชะตา มีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จในด้านต่างๆด้วยดี บางท่านนะครับอาจได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนไปศึกษาต่อไปดูงานที่ต่างประเทศต่างแดนหรืออาจได้เป็นตัวแทนประเทศในการไปดำเนินกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่ต่างประเทศ โดยเฉพาะถ้าในพื้นดวงเดิมของท่านมีพระอาทิตย์กับพระจันทร์ทำมุมสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก็จะยิ่งทำให้เกิดผลที่เป็นคุณกับชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านมากยิ่งขึ้นกว่าระดับปกตินะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเวลานี้ไม่ว่าท่านจะอยู่ในสถานะใด ก็มีโอกาสที่จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้สูงยิ่งขึ้น ในตำราโหราศาสตร์ไทยถึงกับกล่าวไว้ว่าแม้แต่เป็นพระภิกษุสงฆ์ก็มีโอกาสที่จะสอบปริญญาธรรมได้หรือมีโอกาสที่จะได้เลื่อนสมณศักดิ์ แต่ดาวพฤหัสบดีในภพสุภะนี้ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ท่านต้องเตือนตัวเองไว้ตลอดเวลาด้วยว่าท่านต้องไม่เข้าไปข้องแวะหรือกระทำความผิดในเรื่องราวที่ผิดต่อกฎหมายผิดต่อศีลธรรมโดยเด็ดขาดซึ่งจะทำให้เกิดเป็นผลร้ายที่เบียดเบียนคุณงามความดีจากกระแสอิทธิพล ที่เป็นคุณของดาวพฤหัสบดีให้ลดลงไป หรือแม้แต่ในช่วงเวลาที่ดาวบาปเคราะห์โคจรเข้ามาทำมุมสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับดาวพฤหัสบดีในเรือนสุภะก็จะส่งผลที่เบียดเบียนกระแสอิทธิพล ที่เป็นคุณต่อดวงชะตา ของดาวพฤหัสบดีให้ด้อยลงไปด้วยเช่นกัน ชาวลัคนาราศีสิงห์ ที่ไม่เข้าไปข้องแวะกับเรื่องราวที่ไม่ดีต่างๆดังที่กล่าวมาแล้วนั้น ในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีโคจรมาสถิตในเรือนที่เก้าภพสุภะตำราจักรทีปนีท่านได้กล่าวถึงเอาไว้ว่า พฤหัสบดีเป็นเก้าได้ฐานาสุขลาภมาอยู่นองเนือง ก็ในช่วงเวลาที่โอกาสแห่งความสำเร็จมารอชาวลัคนาราศีสิงห์อยู่นั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มีเป้าหมาย มีความฝัน มีโครงการหรืองานใดๆที่ท่านตั้งใจจะทำให้สำเร็จในช่วงเวลาที่ดีเช่นนี้ ท่านต้องเดินหน้าเร่งลงมือทำให้เต็มที่เต็มกำลังแล้วความฝันเป้าหมายหรือโครงการที่ท่าน ได้คาดหวังเอาไว้จะประสบความสำเร็จในช่วงเวลานี้อย่างแน่นอน ชาวลัคนาราศีสิงห์ โดยปกตินะครับก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่ามักจะคิดใหญ่ทำใหญ่อยู่เสมอซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับท่าน เมื่อรวมกับช่วงเวลาดีๆที่มาถึงดังที่กล่าวมาแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ก็ต้องยกคำพูดของมิเชลโยที่ได้รับรางวัลออสการ์มาฝากชาวลัคนาราศีสิงห์ว่า หากมีฝันจงฝันให้ยิ่งใหญ่แล้วทำให้ความฝัน ให้เป็นจริงจงได้ ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน ใช้ช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีได้มาตรฐานราชาโชคโคจรมาสถิตที่ภพสุภะของท่าน กล้าทำให้ความฝันที่ยิ่งใหญ่ของท่านให้เป็นความจริงขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่เป็นเป้าหมายเป็นความฝันของท่าน ดังที่ท่านปรารถนาในทุกประการนะครับ ในตอนหน้าก็จะยังคงเป็นเรื่องราวของผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีกันต่อแต่จะเป็นเรื่องราวของผลกระทบที่มีต่อชาวลัคนาราศีกันในลำดับถัดไปนะครับผู้สนใจรอติดตามกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ